เป็นกระเป๋าไซส์เล็กนะคะ น้องน่าจะอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้น เนื้อผ้า ข้างนอกจะเป็นผ้าคอตตอนเคลือบกันน้ำนะคะ จะเรียบๆทำความสะอาดง่าย แล้วก็นี่คือผ้าสีพื้นข้างใน น่าจะเป็นลักษณะของผ้าแคนวาสค่ะ แล้วก็สายกระเป๋าเป็นผ้าชนิดเดียวกัน กันน้ำ ตัวกระเป๋าด้านในนะคะ ตัดเย็บแบบนี้มีบุ ไอ้ตัวนี้เป็น เป็นบุตัวลักษณะเหมือนพวกคล้ายๆโฟมอัดอะไร แต่ว่า แต่ว่ามันสำหรับบุกระเป๋าโดยเฉพาะอะค่ะ แล้วก็การตัดเย็บข้างในนะคะ มีกุ้นขอบ เก็บขอบผ้าเรียบร้อย หน้าต่างสามด้าน แล้วก็มีที่ ที่หิ้ว ข้างหลังมีช่องใส่ของหนึ่งช่องค่ะ ส่วนลายของตัวกระเป๋านะคะ เป็นลายนี้ค่ะ สีชมพูอ่อนๆ ตัว ตัวผ้าจะอยู่ทรงนะคะ แต่ว่าไม่ได้แข็งเหมือนพลาสติก